แล้ววันนี้เราอยู่กับรายการ Explore
Explore
เลอะ
วันนี้เรามาเล่น wakeboard น้อง
เวกบอร์ด
ฮะ
ทีเคยเล่นไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ผมก็ไม่เคย แต่มีคนหนึ่งคนที่เคยก็คือคนนี้
4-5 ปีที่แล้วมาก่อนรอบนึง
อ๋อ
คือมันนานมากแล้วไงกลับมารื้อฟื้นอีกรอบหนึ่งมันเป็นกีฬาที่รู้สึกว่าจริงๆมันไม่ได้เล่นยากนะแล้วมันได้ทุกส่วนของร่างกายเลย
ฮะ แล้ว wakeboard นี่อารมณ์มันจะคล้ายๆยังไง
ถ้าให้ความรู้สึกมันคือเหมือนเล่นสเก็ตบอร์ด
แต่ว่าเล่นบนน้ำ
แต่เล่นบนน้ำ
แต่เล่นบนน้ำใช่ซึ่งมันก็จะมีสลิงอ่ะ
ก็คือใช้แขนในการช่วยบังคับ
คอยดึงเราไป ใช่วันนี้เราอยู่ที่ Neverdry นะครับผมที่บางใหญ่
ซึ่งที่เรามาบางใหญ่เพราะว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์กับเราที่เราจะมาถ่ายคลิปวันนี้ด้วย
ใช่เพราะว่ามันเป็นบึงส่วนตัวถ้าสังเกตคือเขาจะมีทั้งหมด2ฝั่ง
อ่าฮะ
ก็เป็นส่วนตัว
แล้วก็ไปดูกันดีกว่าว่าจะทุลักทุเลยังไง
แต่ละคนจะเป็นไงใช่คนไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่น
คนไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่น
และข้างหลังอีก4คนไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่น
ไปครับไปดูกัน
ไป
ไปกันต่อ
วันนี้พี่จะโชว์ลีลาอะไรไหมครับ
เห็นตรงเนินนะปะ
ครับ
มึงถ่ายให้ดีมึง
โอ๊กอะเกาะสลิงไว้ใช่ป่ะแล้วก็ขึ้นเนินปุ๊บข้ามมันไปอีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยกระโดดหมุนตัวกลางอากาศ
ใช่
โอ๊คทำได้ใช่ปะ
อะไรนะ
ขึ้นจากตรงเนี้ยกระโดดคู่ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
เออ เออ
ข้ามไปนี่
ใช่
ใช่
มึงตามกูมา
นี่
ทำให้ดู
โชว์ตอนนี้เลย
เฮ้ย แต่ให้โอ๊คเล่นโดยที่แบบไม่ขึ้นบอร์ดอะใช้ตีนเปล่าสไลด์ไปกับน้ำอะ
โอ้
สบายเพื่อน
เฮ้ยใช่เพื่อน
จะทำได้ทุกอย่างเลยเหรอ ว่าไปเปลี่ยนชุดจัง
พี่เขาจะสอนแล้ววันที่เราจะเล่นกันคือบอร์ดนี้เป็นบอร์ดรองเท้าแตะมันก็แค่สวมเข้าไปแค่นี้
บอร์ดเกิดบอร์ดเกิด
สวมก็เพื่อให้เท้ามันยึดเฉยๆ
ใช่
กับอีกบอร์ดหนึ่งคือ
เป็นบอร์ดแบบบูทเวลาเราตบอะแบบเนี้ยบอร์ดก็คือจะกระเด็นไปเลยแต่นี่คือบอร์ดจะติดกับขาเลยอันนี้แบบพวก
หลุดออกเลย
professional เขาเล่นกัน
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ขึ้นปุ๊บราศีมันขึ้นเลยว่ะ
เฮ้ย
ราศี professional นะครับ
ราศีน้ำตาลราศีน้ำตาล
ฮะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
พูดอะไรเขาเนี่ย
ที่แล้วมันจะไปยังไงวะ
เดี๋ยวเขาจะสอนไงเดี๋ยวเขา
ไม่มัน ไม่มัน
เดี๋ยว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยมาก
ไปยังไงไม่รู้เอามาก่อนเอามาก่อน
รอดมากูดิ
เอาเท้าสวมเข้าไปไม่ต้องยัดให้มันแน่นมันจะหลวมแบะขาล็อกไว้อย่างนี้ขวางแผ่นกับสลิงอย่างนี้การเริ่มต้น
ขาเป็ดเหรอ
อ๋อ
ไม่ต้องพยายามแบบยัดให้มันแน่นอุ้ยมันไม่แน่นพยายามยัดใหญ่เลยมันจะไม่แน่น
อ๋อ
เดี๋ยวกลายเป็นเท้ากินคน
ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะหลุดเข้าไปนี่เลือดจะไม่เดินต้องไปโรงพยาบาลอะไรครับเนี่ย ขวางแผ่นอย่างนี้ปุ๊บพอมันเริ่มดึงเราไปเนี่ยครับให้เราค่อยๆยันไปอย่างนี้อย่าเพิ่งรีบยืนนี่ฮะต้านไปน้ำไปอย่างนี้นี่คือรอประมาณ3วิ1
ครับ
2 3นายออกแรงยัน มือออกแรง ดึงขึ้นมายืนเปลี่ยนท่าครับตอนนี้เรายืนแล้วแต่ว่าแผ่นมันยังขวางอย่างนี้เราต้องเลือกขานำหน้าถนัดมือไหนควรเอาขานั้นนำหน้าตีแบตมือขวาควรเอาขวานำคนส่วนมากจะเอาขาหลักอยู่ข้างหลังเพราะว่าเหมือนแบบรับน้ำหนักเยอะกว่าแต่ทีนี้พอเป็น
ขาที่ถนัด
wakeboard มันต้องมีมือมาเกี่ยวด้วยแล้ว
อ๋อโอเค เอาขวางก่อน
สาธิตให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนเห็นเป็นวิทยากิน
ไม่ใช่ทาน
เฮ้ย วิทยาทาน
แม่ตลกกันด้วยนะ
ย่อลง อ่ะสังเกตว่าเพื่อนตอนนี้ครับพร้อมที่จะล้มแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเขากำลังไปข้างหลังอยู่ตลอด
อ่า
ต้องไม่เอนตัวไปข้างหลังนะครับให้เราล็อกตัวอยู่ตรง
อ๋อ
center ของแผ่นพอมันเริ่มดึงให้นายบิดขาเก่งสู้กัน บิดขาขวาขึ้นมาครับ
บิดขาขวาขึ้นมา อ่า
นะครับทีนี้เราล็อกตัวไว้ออกแรงแขนขวาเยอะๆ
อ่า
เฮ้ยอย่างนี้ได้มีโอกาสได้สูงเพราะว่าไม่เอนตัวไปข้างหลัง
ให้น้องผมลองหน่อยแต่ว่าน้องผมช่วงขาสั้นนิดนึงครับเมื่อกี้อย่าปล่อยนู้นมันคว่ำเกือบคว่ำเลย
เดี๋ยวเขาจะสอนไงเดี๋ยวเขาสอน
ไม่มันเออเอาแล้วเอาแล้ว
ย่อลงครับ พอมันดึงอ่ะนายก็เก่งตัวสู้กัน
อ๋อ
ค่อยๆบิดแผ่นขึ้นมา
ไอ้อย่ากลัวดิ
ฮึบ
เออ
ย่อลงอีกนิดนึงอย่าดึงอย่าดึง
เฮ้ยโหเก่งแย่เลยอย่างงี้
อย่าดึง
อันนี้ล้มแล้ว
สังเกตว่าอันนี้ล้มแน่นอนถ้าดึง handle นี่คือล้มแน่นอนห้ามดึงจับเฉย
ห้ามดึง
ห้ามดึงจับไว้เฉย
อ๋อจับ
ๆคือถ้าเกิด handle มันไปติดตัวนายเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าเราดึงไปเรียบร้อยแล้ว
ก็คือปล่อยให้มันเข้าไป
ปล่อยให้ประสบการณ์มันทำงาน
ถูกต้อง
ได้งั้นเอาเลยมึงก่อนเลย
กูอยากเห็นประสบการณ์มาทำงานจริงๆ
ดูกันว่าระหว่างประสบการณ์กับรถพยาบาลไหนทำงาน
ตายแล้ว
เอามา
ยังไงกูลงไปกูก็ไม่จมหรอก
ทำไมครับ
เพราะว่าต้องมีห่วงยางต้องมีห่วงยาง
เนี่ยได้เลย
ครับ ห่วงยางส่วนตัว
คือตรงนี้ไม่ดำนะ มาดำตรงนี้แทน
ดำตรงนี้ ใส่ทำไมก็ไม่รู้บางที
ไอ้เหี้ย
จะโต้แย้งอยู่ไหน
โต้แย้งคืออะไรวะ
ฮะ
โต้แย้ง
ขัดแย้งขัดแย้ง
ย้อนแย้งย้อนแย้ง
ย้อนแย้งกูก็อะไรวะโต้แย้ง
มาเป็นโต้วาทีเลย ตอนนี้ก็ลึกเลยนะ โอ้โหอย่างโต เว้ย
นี่เป็นไงล่ะโดโคตรเท่ เฮ้ยเลี้ยวได้ด้วยเป็นไง
ต่อเลย
คุณนึกว่าคนนี้เขาจะเล่นถึง6 โมงเย็นซะแล้ว มาเอาบอร์ดไป
นี่โอ๊คไป
ต้องทำไงนะ
เอาขาใส่บอร์ดก่อน professional มาสอนหน่อยครับ เดี๋ยวจับ
เหนื่อย
จับบอร์ดไว้ดิจับบอร์ดไว้ก่อนจับบอร์ดไว้ก่อน
ประมาณ 2รอบได้มั้ง 3 รอบ
มึงอยู่นี่นะไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยภาระชัดๆไอ้มึงเนี่ยเอาเท้าใส่บอร์ด
เล่นคนเดียว
นอนลงไปเลยนอนลงไปเลย
นอนเพราะชูชีพมันล้างอยู่แล้ว
จับมนุษย์
จับ
มาโอเคทุกคนถอยนะครับ ครับแล้วอย่าลืมบิดเอว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บิดเอวบิดเอวบิดเอว
บิดเอว
เอออย่างนั้นเลยเพื่อนอย่างนั้นเลย
ดี
เออ
เอาบอร์ดไปด้วย
ปล่อยไปมือไอ้เหี้ยเมื่อกี้มัน
เออ
มาเริ่มจุดจับได้แล้วจับจุด
จับจุดจับจุดจับจุด
ตอนนี้ตั้งแต่ขากูไม่ถึงจุด
พร้อมครับ
พร้อมครับดึงแล้วดึงแขนให้ตึงนะดึงตึงแล้วก็ไป
Let's go Let's go
เออ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เชือกมันวิ่งแล้วพี่เชือกมันวิ่งแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย มึงหัวเราะขนาดนั้น
ไอ้คอร์ส สู้ๆคอร์ส
เดี๋ยวพี่อาร์มาอีกรอบรอบสอง ฟึบฟึบฟึบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย มันยังไงเพื่อนมันยังไง
ไอ้เหี้ย
มันยังไงเพื่อน
ไปขำเขาไอ้สัตว์ กูจมน้ำตาย
มึงตีขาดิมึงตีขาดิ
กูตีไง
ก็ตีขาไปเนี่ย
มึงเอามือสองข้างจับ
เนี่ยสะบัดขาไว้มึงคิดว่าจระเข้มามึงต้องตะเกียกตะกายให้ได้ไป
จับบันได
อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วตีขา
มึงตีขาเหนือน้ำมันจะได้ไปเร็วๆ มันจะไม่มีแรงต้านเว้ย
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นมันทำเหมือนมึงวิ่งอ่ะ
อ้าวเหี้ยกูเชื่อใครเลย
เหมือนมึงทำเหมือนมึงวิ่ง
อันนี้คืออะไรสอนว่ายน้ำ
มึง
สอนว่ายน้ำ
ใช่มันวิ่งในน้ำไม่เป็นนะพี่
คนไอ้เหี้ยวิ่งในน้ำอ่ะ
ไม่
คนไม่นินจาสัตว์
มึง
อ่ะสมมติกูตีอย่างงี้
ลอง
อ่ะมึงลอง
สัญชาตญาณเพื่อนให้สัญชาตญาณมันทำงาน
เนี่ยแค่นั้นแหละ
เออ
เนี่ยแค่นั้นมึงว่ายท่ากบดิแหวกอะแหวกน้ำดันไปข้างหลังนั่นแหละ
กบว่ายน้ำยังไง
นั่นแหละแค่นั้นแหละเนี่ยมึงว่ายน้ำไปแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยไม่มีชูชีพ
ดูไอ้นั่นดีกว่า
ไม่มีใครดูพี่อาร์เลยพี่อาร์
พักก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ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  เออ
พอพุ่งไปจังหวะนึงอ่ะมันแบบ
มันเวิร์บใช่ไหม อะไรคือเวิร์บวะ
แล้วมันก็มันใช่ไหม ทีเอาบอร์ดมาเลย
เดี๋ยวพี่ทีมาเลย
เอามาสิ
ไม่ให้
เนี่ย
นอนลงไปเลยตัวมึงอะนอนลงไปเลย
จะแหวกงี้ได้แหวก
ใช่ใช่ตอนเอาตัวมึงนอนท่านี้เลยแล้วก็จับนี้ใช่
ให้มันยึดอยู่กับที่แต่อย่าดึงกลับ
โอ๊ย
เราแยกกัน
กูจะลอย
กูจะจมกูจะจม
ทีมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย
นั่นแหละ
เฮ้ยคนนี้มีแววกว่ากูเยอะบอกเลยกูเน้นทฤษฎีไม่เน้นวิชาการเอ๊ะอะไรวะ
เอาใหม่ดิ
ขออีกรอบ
อีกรอบนึงครับอีกรอบนึง
มันชอบเผลอไปดึงอ่ะ
อ๋อมันเลยเอ็นตัวไปข้างหลังอย่างงี้ฮะ
ถูก
รอบนี้ถือ GoPro ไปเลยไหม
ได้นะ จะหายไปวะ นี่ไว้อย่างงี้ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้อุ้ยเฮียเฮีย ว่ากระเด็น
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ย ดึงแล้ว
หน้าน้องแมงหน้า เฮ้ยลอยเลย
ติดปะวะ ติดไหมเนี่ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นมา ทำไมเฮ้ยมันเหมือนเกือบจะได้แล้ว
เฮ้ยมึงคิดว่ามึงจะไปไกลได้แค่ไหนวะ
แต่กับมึงไม่ได้
โอ้โห
ไหวไหวไหว
ลงไปในน้ำเลย
ลงไปในน้ำลงไปในน้ำ
นั่นแหละ อย่าดึงนะอย่าดึง ลังไว้เฉย
นี่ เบ็ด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  เบ็ดเบ็ดเบ็ด
ขำอะไรวะขำอะไรวะ เอ้าเอ้าเอ้า
ได้แค่นี้เพื่อนได้แค่นี้เพื่อน เนี่ย
แล้วมึงอะ
ฮะได้แค่นี้แหละกู
มันจะดึงขึ้นไปเองเว้ยพอขึ้นไปแล้วเราแบบว่าจะเผลอดึง
นี่ว่าเล่นง่ายนะว่าจะฝึกอีก 4-5 ปี
เหี้ยมึงว่ายน้ำก่อนไอสัตว์เฮ้ยอะไรมึงดูกูนี่ มาช่วยดูหน่อย โอ้
เมื่อกี้ไปถามเขามาว่าเขาปรับความเร็วแค่ไหนให้เราปรับที่ 20 กิโลเขาให้แค่เริ่มต้นก่อนเขาเห็นว่าถ้ายืนได้แล้วเขาจะเพิ่มความเร็วให้เรื่อยๆทีละ5ทีละ5
อันนี้คือแค่เริ่มต้นนะ
ใช่แค่เริ่มต้น
เชี่ยตึงแขนเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้เห็นพี่เขากดอยู่เขาจะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าให้เห็นว่าไม่ได้ปุ๊บเขาจะกดแบบ stop
เอ้ยมาแล้วโอ้โห
เอ็นด้านหลังเยอะแล้วมันโดนกระชากแล้วมันเบรกไม่ทัน
แต่ผมเชื่อว่าไอ้โบทำได้ รอบแรกก็ปึ๊บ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 
เนี่ยเพื่อนเชื่อมั่นขนาดนี้แล้วโบ
ทำไมนะมึงพูดเลยนะ
กูเชื่อมั่นว่าเธอทำได้กูเชื่อมั่นว่าเธอทำได้
กูเชื่อมั่นว่าเธอทำได้สรรพนามมึงแปลกๆได้เหี้ยจะหยาบคายก็ไม่เอาไอ้สัตว์ เอาสักทางสิ
เป็นไงฮะชอบไหมฮะ
เต็มปอด
อะไรเต็มปอด
น้ำ
อยู่ก่อน
โบก่อนดิ
โบก่อนเลย
ทำไมโมก่อนล่ะ
โบก่อนเลยเนี่ยตัวตึง
เป็นยังไงวะออกกำลังกายกูก็ไม่ออกอะไรกูก็ไม่เอา
เฮ้ยเชื่อใจมึง
แบะขาออก
งอขาไว้นะ
งอขาไว้นะ จับไว้แน่นๆนะ
จับไว้แน่น
จับแน่น
โอเคครับพี่ไปเลย
ไป
ไปแล้วไปแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใกล้แล้วแต่ว่ารอมันขึ้นก่อน
ทำไงนะ
ไม่ต้องดึงนะล้างไว้เฉย
มันเบี้ยวอ่ะ
ไม่ต้องจัดเดี๋ยวมันพาไปเองนั่นแหละไป เอ้ยโอ้ โอ้ปะ
เอาบอดไปด้วย บอดไปด้วย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเหี้ยจริงๆเลยนะ แต่เขาว่ายน้ำเป็นนะ
เขาว่ายน้ำเป็นไอ้สัตว์
ผมว่ายเป็นผมว่ายเป็น
เอามาหมุนตัวเอง ไอ้เหี้ย
ลากกลับมาลากกลับมา
กลับแล้ว
ไปโบ๊ะตามโบ๊ะแล้ว
นี่คือท่าเหี้ยนะครับเนี่ย
เป็นไงน้องโบ
เหมือนจะได้แต่ไม่
เอ้ยแต่เมื่อกี้ดูเหมือนขึ้นได้แล้วนะ
ไปน้ำได้ชนะอกแล้ว
ว้ายอุ้ยอายุเราจะวายวายวาย
กูจะเศร้าเลยเหี้ย
โอ้เอาเท้าใส่ก่อน
นะครับตอนนี้ตัวละครลับเรากำลังจะไปแล้วนะฮะโอเคพร้อม
ไป ขวา ขวา ไปนู่นเลย
อย่ากลัวหน้าทิ่ม
ไหมน่ะ
อีกที ใส่ก่อนใส่เท้าก่อนโอเค เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปยังไปยัง
เดี๋ยวเก่งพี่เก่ง
นั่นแหละไปเลย บิดตัวบิดตัว บิดอีกบิดอีก เออสวยสวยเออ เออ เออ
ทำได้แล้วไปแล้วดิวไป ไป
เป็นทางสายลมว่ะเป็นทางสายลมว่ะ
โกโก้ไหม
เฮ้ยมี GoPro แล้วทำได้นะ ตอนไม่มีทำไม่ได้นะ
เฮ้ยตอนกูมีกูทำไม่ได้
Bonus round two ไป เฮ้ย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  เดี๋ยวคนในบ้านเขามาด่า
ขอโทษ
ตอนนี้เราเล่นไปแล้วคนละ2รอบเริ่มจับทางกันได้แล้วด้วยความที่เป็นสุขุมมิตรมันต้องมี challenge หน่อย เราก็เลยจะแข่งกันว่าใครยืนได้เวลาน้อยที่สุดคนนั้นแพ้
ก็คือใครไประยะสั้นกว่านั่นเอง
คือจับเวลาเลยตั้งแต่ take off ปุ๊บเราจับเวลาเลย
เคตั้งแต่ take off
take off take off
เดียวเลยนี่คือไม่หาคนชนะ
หาคนแพ้อย่างเดียวใครบ๊วยสุด
ยอมแพ้
ยอมแพ้ตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ ไอ้มุกไม่เอาเลยแล้วตอนเนี้ย
แพ้ทำอะไร
แพ้ทำอะไรดี
กินบ๊วย
มันนึกออกแค่อย่างเดียว
แพ้กินบ๊วยนะ
แพ้กินบ๊วย รายการเรานี่แม่งกระจอกไม่หมายแพ้กินบ๊วย
ดีคนแรกนะครับ
จัดไปครับ
ครับพร้อมนะครับ
3 2
ไปจับเวลา
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย11 วิแล้ว
กี่โมงไงอ่ะ
เออ
เอ้ยกี่วิครับ
19 วิ
สุดซอยอ่ะสุดซอยอ่ะถือว่าเต็มแล้วกันถือว่าคะแนนเต็ม
สุดลำเลยนะลำเลยนะลำเลยนะ
อุ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่า ไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้ไอ้เหี้ยพวกนี้ใจสอก
กูยอมแพ้กูยอมแพ้
ไปกันต่อ
มา เออเออเออเป็นไง เลี้ยวเลี้ยว พอเลี้ยวปุ๊บแม่งเสียหลักเลย มาโอเค
GoPro อ่ะ
จม GoPro อ่ะ เหี้ยไม่เล่นเลย
ไปหา GoPro ก่อนไป
ครับ
ไปด้วยไปเลย
อันนี้ดิวที
ดูเอลมอเตอร์
อันนี้ดิวทีเหรอ
อันนี้เป็นช่วงที่สนุกที่สุดเลย ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย เย้
น่ารักจังเลยครับ
ไปไปไปต่อไปถึงคิวมึงละ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
สู้เพื่อน
จับเวลาหน่อย
สรุปเมื่อกี้ที่จับเวลาคือยังไงนะ
ก็ได้19 วิ
ก็คือสุดแล้ว
สุดทางเลยถ้าล้มเมื่อไหร่ก็คือหยุด
ตกตรงไหนก็คือกลับได้เลยใช่ไหม
แล้วแต่มึงก็แล้วแต่มึง
เออก็ได้นะ
คิวโอ๊คนะครับ
พร้อมไหมครับ
ไปครับไปเลย
ไป
ยันตัวสวยงามสวย
เก่งมาก6 วิ 6 วิ 6 วิครึ่ง6 วิครึ่ง
6 วิครึ่ง เอายอดยอด อะไรนะ
กลับ ไม่เอาเลยแล้วไอ้เหี้ยนี่ไม่เอาเลยแล้ว
สนุกสุดแล้วนะตอนกลับ
เรื่อยๆทั้งวัน
ไป
ต่อไปปอนนะโอ้โหคนนี้แม่งเวลาเยอะแน่นอนลงเมื่อไหร่กลัวเวลานั้นแหละ
ปอนวนสัก4 รอบเนี่ยเหลืออีกชั่วโมงกว่าผมให้พี่หมดเลย
ตัวจับเวลา เริ่ม ครับไปแล้ว โอ้ นี่มือเดียวด้วยมือเดียวด้วย
เฮ้ยมือเดียวหันครึ่ง
มือเดียวหันครึ่ง ต่อไปโอ้ยคนนี้นี่เขายังได้อยู่
พอแล้วชนะแล้ว
นี่มือเดียวด้วยมังงา จะหลอกเกินหลอกเกินพี่หลอกเกิน หยุดเวลานาที5 วิ
ทำไมต้องแอคกับสกาเลนทำไมต้องแอคกับสกาเลน
เอ้ย1 นาที 5 วินะของปอนต่อไปโบ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
เลย
จับเวลา
ไป
เอาแล้วเอาแล้วเก่งไว้โบเก่งไว้ เก่งไว้บิดเอวบิดเอวบิดเอวเก่งไว้ 10 วิ60
10 วิ10 วิไอ้กูไม่ยอม
รีบเชียวนะ กูยอมแพ้ไม่ได้บอลทำได้ตั้ง10 วิ หาต่อครับต่อครับจับเวลา ไปแล้ว หมดแรงแล้วกูว่า อ่ะต่อไปตามผม
เอกูเองพร้อมไหมครับพร้อมไหม
พร้อมครับ
3 2 1ไป นั่นแหละ ยันขึ้น เสีย เก่งป่ะพอมันเหมือนว่าพอถึงมันจะ
19 วิ19 วินะคะ
เท่าไหร่นะ
19 วิ
เฮ้ยเท่าทีเลยนี่หว่า
ครับผมเลย
ยำแหละ ยำทำ
3 วิ
ไอ้ดิวตังมาแล้วเพื่อน
ไปน้องชาย
ไปน้องชายเอาให้ได้มากกว่า6 วิมึงชนะแล้ว
เฮ้ยมึงต้องไปถึงฝั่งโน้น challenge เลยเอาถึงฝั่งโน้น
เฮ้ยมือต้องหาร2ไอ้สัสหาร3
ทีละคนทีละคนไม่ทีละคน ครับ
โอเค
3 2 1ไป
สวยเก่งไว้บิดบิดบิดสวย เก่งไว้พอแล้ว เก่งไว้สวยมาก
เกิน6 วิแล้วเกิน6 วิแล้ว
มีบอกมือด้วย
ไอ้ควาย กูจะเกิน6 วินะเพี้ยเลย
ไอ้เหี้ยบอกมือ
เกิน6 วิแล้วเกิน6 วิแล้ว
ไม่หันมาบอกมือด้วยกูชนะมึงแล้วไปโน่นไปต่อเลยไปต่อเลย สวยเก่งไว้เก่งไว้ยาวเลยพี่ยาวเลย
ต่อมาแล้ว
บิดหน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย เป็นไงหันหน้ามาหนึ่งทีด้วย
ดีสุด11 วิ
ไม่ยอม
เฮ้ยไม่ยอมเหรออ่ะ
เอาหน่อยไหม
อ้าวได้สิ
เอาให้ไปให้ไกลที่สุดอ่ะ
พี่ครับช่วยผมด้วยนะ เบานะ
อ้าว
พร้อมนะโอ๊ค
พร้อมจับเวลา
จับเวลานะครับ
ครับผม
3 2 1ไป เก่งไว้เก่งไว้ ยันไว้ยันไว้ บิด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 
วิเดียวเท่านั้น
เป็นอะไรนะ
วิเดียว
เฮ้ย
สู้เพื่อนสู้
กูไม่ยอม
กูไม่ยอมสู้เลย ไอ้เหี้ยยอมแล้ว
กลับ
กลับกลับไอ้เหี้ยดูหน้ามันหมดแรงกินจ้านะ
เต็งเน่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 ง
กินจ้านะ
นี่กูยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ดิวมึง destroyer อีกแล้ว พี่เขาบอกมาเล่นตั้งแต่เปิดมายังไม่เคยหักมาหักที่มึงมึงต้องคิดแล้วกล้องออฟฟิศยังพังเลย
จับอะไรทุกอย่างพังหมดได้ไงวะ
ต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ
ของเขาอยู่มา4 ปี
มันแตกเลยอ่ะ
มันหักได้ไง
ได้ไง แล้วเล่นมาตั้งนานนะ เล่นมาทั้งวัน
แล้วไม้มันแข็งด้วยแข็งแบบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มึงต้องเป็นคนยังไงอ่ะ
เอากลับบ้านไหม เราก็เล่นกันเสร็จแล้วนะฮะกับ wakeboard ครั้งแรกของทุกคน ผมขอไม่พูดถึงความรู้สึกแล้วกัน
โอ้คุณมันตีโค้งได้แล้วเหลือก้อน
พี่ขิงว่า
ถามน้องโบดีกว่าตอนแรกน้องโบดูไม่อยากเล่นพอเล่นได้ปุ๊บติดใจยาว
ถามความรู้สึกมันยากไหม
มันไม่ยากแต่ว่ามันต้องใช้ความ <laughs> อยากเอาชนะนิดนึง
แล้ววันนี้ก็ได้ชนะไป1 คนท้วน
อายเขาไหมอายเขาไหมอายเขาไหม
มึงชนะไปเถอะ
ก็คือถ้าประมาณนี้เล่นได้ก็เล่น
แต่ถ้ามันแรงกว่านี้ก็แบบ
น่าจะไม่ไหว
เนี่ยคนนี้เล่นนานสุดเลยเนี่ย
ไอ้เขาได้ไวนะเท่าที่ทุกคนเล่นมาครั้งแรกอ่ะอันนี้คือ
ไปเร็วสุด
ถามความรู้สึกหน่อยฮะเป็นไงติดใจ
ชอบไหม พูดสิไอ้เหี้ย
แค่นี้พอแล้ว
อ๋อพอแล้ว
แค่นี้พอแล้ว
พอแล้ว
สนุกดีครับสนุกดี
เขาอยากเลี้ยวให้ได้นะเขาคาใจแบบทำไมมันเลี้ยวไม่ได้วะ
ว่าทำไมแบบว่าเวลาเราทำตามเทคนิคที่เขาบอกแล้วมันไม่ไป
ได้ใช่ไหม มันเหมือนมันต้องพวกนี้มันต้องเข้าใจเองอ่ะมันอธิบายไม่ถูกอ่ะ
แต่พอมันได้แล้วมันได้เลย
มันคือมัน
ไม่ได้นะแต่ไม่ได้นะ
คนที่
นี่เอิดเลยเอิด
ถามคนที่
เวลาน้อยสุด
ถามคนที่แพ้ก็สนุกดีครับ
มาอีกไหม
มา
เฮ้ย
รอบหน้าต้องไม่แพ้
รอบนี้เขาได้กี่วินะ
6 วิ
รอบหน้าก็ประมาณนาทีกว่า
เอ้ย
หมายถึงเล่นยาวประมาณนาทีกว่า
ได้คอร์ดนาทีกว่ารอไว้เลย
อ๋อไอ้นี่คุณยังติดบัวอยู่นะเดี๋ยวแวะเซเว่นข้างหน้าเนี่ย
ได้สิ
เอาหมดถุงเลยนะ
เอาลูกเดียว
คุณอ่ะ
คือผมอ่ะเคยอยากจะมาเล่นแล้วแต่ว่ายังไม่มีเพื่อนมาเล่นไอ้วันนี้ถือโอกาสได้มาเล่นก็รู้สึกว่าสนุกดีรู้สึกว่ามันได้ challenge ตัวเองแต่ค่อนข้างแบบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันตอนแรกคิดว่าเอ้ยมันก็แค่เกร็งแขนเฉยๆโอ้ยเอาเรื่องนะ
คือตอนเนี้ยล้าวทั้งแขนแล้ว
ใช่คือแบบเกร็งไม่หมดเลยตอนนี้มืออ่ะ
นี่เขาก็ติดใจจนแบบ
อยู่คนสุดท้ายเลย
ก็รอบสองก็ยืนได้แล้วอ่ะ เหมือนพิธีเลยพิธีก็รอบสองก็ยืนได้เหมือนกัน
แล้วเลี้ยวไปไง
มันไม่ได้อ่ะ มันแบบมันแอนตูดมันโกงมันร่วงทาง
แต่เขาก็ยังสร้างตำนานเรื่อยๆนะคนนี้ดูดิ
นี่ก็ไม่ได้อยากจะอวดหรอก ก็ไม่ได้อยากจะอวดจริงๆนะ
คือตอนที่เล่นต่อจากทีหรือเรา
ใช่
คือมันยังปกติเลย
ปกติมากไม่มีล้าวไม่มีอะไรเลย
แล้วตอนที่อยู่กับมึง
ปกติ
เอาเลยมาปกติมึงดูดิ
จังหวะมันกระชากอะพี่แล้วมันเหมือนเนี่ยมันปึกไปเงี้ย มันปึกไป
ไม่ได้ผิดที่มึงเนาะ
ถ้ามันมี EP เข้าวัดอะครับ ก็พาผมไปลองทำบุญดูผมก็อยากรู้ว่าทำบุญเป็นยังไง เผื่อชีวิตมันจะดีขึ้น
ก็จบไปแล้วสำหรับ Explore เหรอ EP ที่2
Explore กับการเล่น wakeboard ครั้งแรก
ก็ขอบคุณสถานที่นี้ด้วย Neverdry ที่ให้เรามาใช้สถานที่แล้วก็ถ่ายทำ
พี่เขาน่ารักมากเขาพยายามแบบเขา nice กับเรามาก
แล้วก็สอนด้วยนะพยายามแนะนำแบบระหว่างเล่นก็แนะนำว่าต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
เรามาถึงที่นี่ตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงกว่า
บ่ายโมงกว่าตอนนี้6 โมงเย็นที่นี่เขาจะมีเวลาของเขาในการเล่นช่วงเที่ยงถึง4โมงเย็นจะราคา700 4โมงถึง6โมงเย็นราคา800ก็เดี๋ยวเราแปะไว้ใน description ให้นะครับ
แปะลิงก์ไว้ให้ว่าใครอยากจะมาจองหรืออยากจะมาเล่นก็ติดต่อเข้ามาได้
ที่ไม่ไกลอยู่คิดง่ายๆเวสเกต
ถ้าคุณมาอีเกียบางใหญ่
เส้น
หรือว่าถ้าใครอยากต้องการความเป็นส่วนตัวที่นี่ก็แนะนำเพราะเขามีแค่2บ่อ
ก็ประมาณนี้ก็ฝากช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับช่องอะไรครับน้องชาย
ช่องสุขุมมิตรครับ
อันนั้น
นี่กูตั้งหลักต่อ
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องสุขุมมิตรของเราไว้ด้วยนะครับก็จะมีคอนเทนต์อะไรแบบนี้หรือถ้าอยากให้เราไปเล่นอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูเผื่อเราพิจารณาว่าเราพอมีความสามารถไปเล่นได้ใครชอบก็คอมเมนต์ไว้ด้วยครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกดกระดิ่งไว้จะได้รู้
ไม่แน่อาจจะได้ไปบ่อใหญ่ก็ได้
ไปบ่อใหญ่ไปเล่น wakeboard เหรอ
มีใหญ่กว่านี้เหรอ
ไปว่ายน้ำ
แม่งทิ้งหมดเลยตอนนี้
ชงเร็วไปหน่อยไปบ่อใหญ่ไปเล่น wakeboard เหรอ
เราก็อยากรู้อ่ะ
เอาใหม่3 4ไปบ่อใหญ่ไปเล่น wakeboard เหรอ
ฮะ ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ไปตกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยไอ้เหี้ย
เจ๋ง
มาครับ
Yeah.
หลังจากที่ทุกคนเห็นคลิปที่เราไปเล่น wakeboard กันมาแล้ว เรามีบทลงโทษที่เราติดค้างกันอยู่
ก็รู้ๆกันอยู่
รู้ๆกันอยู่ บทลงโทษแพ้ต้องทำอะไรนะ
นี่
ของโปรดน้องโอ๊คเขา อ่ะขอแค่2 เม็ดพอ
2 เม็ดพอเบาๆเบาๆเนี่ยกิน
ดู
โอ้โห เฮ้ย
แถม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  เฮ้ยแถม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 
เฮ้ยช่วงนี้มัน55โปรโมชั่นเฮ้ยเหลือ
เป็นเรื่องพอดีนี่แถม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  อร่อยเลยดิ
อร่อย โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย
นี่กูยังมีชีวิตอยู่ไหม